สวัสดีครับ พบกับลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรพามาดูไม้สวยๆในสวนยางครับไม้ด่างนะครับ เมื่อกี้ลุงพรได้เจอเอาไว้แล้วนะครับ พรเจอแล้วสี่ต้น เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ วันนี้ลุงพลก็เดินเดินเข้ามา เจอไม้อีกแล้วครับ อยู่ในตระกูลเฟิร์นนะครับ อยู่ในตระกูลเฟิร์นนะครับ เขาด่างนะครับ เขาด่างสวยเฟิร์นอะไรนั้นลุงพลก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักเนาะ แต่ว่าเขาด่างสวยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นต้นที่ว่าเขาไม่ด่าง เดี๋ยวพลพาไปดูต้นที่ว่าเขาไม่ด่าง มีเยอะมากครับ แต่ว่าไม่ด่าง เห็นไหมครับ นี่ก็ใช่ นี่นี่เริ่มด่างนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มด่างแล้วเริ่มด่างแล้ว เห็นไหมครับ ไม้ด่างนี่มีเยอะเยอะเยอะจริง ๆ เลยเนาะ นะครับเขาเริ่มด่างแล้วตอนนี้เขาเริ่มด่างแล้ว แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้ด่างครับ เฟิร์นนี้เขาจะเป็นแบบเขียวทับแบบธรรมดา เขาเรียกอะไรเฟิร์นเฟิร์นอะไร อ่าร้อยยอดหรือว่าพันยอดอะไรลุงพลก็ไม่รู้เลยเนาะ แต่ว่าตัวนี้เริ่มด่าง นะครับ นี่บัวสันโดษเห็นนะครับ อันนี้คือบัวสันโดษ บัวสันโดษนี่จริงแล้วมันมีหลายอย่างครับไอตัวนี้ก็แบบแบบอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะมีแต้มสีอยู่ตรงกลาง เห็นไหมครับ แต้มสีหมึกนะครับ สีหมึกสีหมึกอยู่ตรงกลางเป็นจุดอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ก็มีแต่ว่านิดนิด นิดอยู่นะครับ ไปดูกันไปดูกันนะครับ ไปดูกัน ดูเออดูตัวนี้โอ้ตัวนี้ด่างสวยครับ เฟิร์นเฟิร์นแบบเมื่อกี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ด่างนะครับ นี่นี่คือด่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะตายนะ นี่คือเขาด่างนะครับ เขาด่างนะ นี่นะครับ เกือบทุกใบเลยแต่ว่าเขาจะด่างที่ยอดซะมากกว่า ครับ เขาจะด่างที่ยอดซะมากกว่า แต่ก็สวยดีนะครับ เฟิร์นด่างนะครับ เฟิร์นอะไรนั้นลุงพลก็บอกไม่ถูก นะครับ จริงแล้วก็มีเยอะอยู่ นะครับ แต่เขาไม่ได้ด่างนะครับนะครับ มีเยอะมากเลย มีเยอะมาก เฮ้ยเหนื่อย วันนี้ลุงพลทำงานนะครับ วันนี้ลุงพลมาทำงาน ทำงานลุงพลก็คือกรีดยางนะครับ กรีดยางแต่ว่ายังไม่เสร็จ ก็เลยเห็นต้นไม้มันสวยๆก็เลยทำคลิปให้เพื่อนดูกันหน่อยแล้วเมื่อคืน <coughs> เมื่อคืนก็อีกสี่ต้น นะครับเดี๋ยวลุงพลจะพาไปดู ว่ามีต้นอะไรบ้าง สวยสวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ ต้นอะไรเขาเรียก ต้น ที่ว่าเขา เขาเรียกอะไร ที่ว่า เขาทำหลังคา นะครับ ต้นที่ว่าเขาทำหลังคาอยู่เออ ดูดูบัวสันโดษต้นนี้ครับ สีเขาเข้มข้นมากเลย นะครับ เห็นไหมครับเป็นตัวนี้ครับ บัวสันโดษ นะครับไอ้ตัวนี้ ไม่ชัดเจนนะครับแต่ต้นนี้ชัดเจนมากเลย เห็นไหมครับ สวยนะครับสวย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  ต้นนี้ไม่มี ต้นนี้ก็ไม่มีนะครับ ไอ้นี้มันเป็นสมุนไพรด้วยนะครับ ทำไมที่เขาเรียกว่าบัวสันโดษ ต้นนี้ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าว่านพญาเย็นว่านแผ่นดินเย็นนะครับว่านแผ่นดินเย็น อันนี้ก็เป็นสมุนไพรด้วยนะครับเป็นสมุนไพรด้วย ก็เป็นไม้มงคลด้วย ที่ว่าบัวสันโดษก็คือ เขาจะมีเง่าอยู่ใต้ดินนะครับเขาจะมีเง่าอยู่ และหนึ่งเง่านี้ เขาจะขึ้นมาแค่หนึ่งต้นหรือว่าหนึ่งใบ นะครับก็จะขึ้นมาแค่หนึ่งใบนี้ใบเดียวแล้วก็ก็เขามีเง่าอยู่ข้างล่าง แล้วที่เขาจะขยายพันธุ์ก็คือเง่าของเขานะครับ ก็จะเป็นไหลออกไป เป็นไหลออกไปนะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมาเป็นต้นแบบนี้อีกต้นหนึ่ง นะครับ จะเป็นแบบนั้น อันนี้ที่มาที่ไปของบัวสันโดษนะครับเพราะว่าที่ว่าสันโดษก็คือเขาอยู่ต้นเดียวใบเดียวนะครับถ้าต้นอื่นก็ต้องมีหลายใบใช่ไหมเหมือนบัว บัวบัวในน้ำ ต้นหนึ่งก็มีหลายใบ นะครับแต่อันนี้ก็มีใบเดียวต้นเดียวใบเดียวหัวเดียวใบเดียวนะครับแต่ว่าเขาสามารถขยายพันธุ์ได้เป็นไหลใบสองข้างนะครับ คนก็เลี้ยงอยู่ที่บ้าน เลี้ยงอยู่หลายปีแล้วเหมือนกันสวยอยู่นะครับสวยอยู่ ที่ขายก็ขายไป ที่เลี้ยงก็เลี้ยง โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะพาไปดูบัวสันโดษอีก ไอ้พวกไอ้ตระกูลอะไรตระกูลบัวสันโดษเลยเนาะแต่ว่าเขาคอสั้น เดี๋ยวลุงพลจะพาไปดูนะครับอยู่ในสวนอีกสวนหนึ่งนะครับอันนี้อีกสวนหนึ่ง มีอีกสวนหนึ่งเดี๋ยวลุงพลจะพาไปดู แล้วไปดูเสร็จเดี๋ยวค่อยกลับไปดู ที่ว่าลุงพลเจอไว้เมื่อคืนสี่ต้น เดี๋ยวลุงพลจะให้ดูนะครับ นี่ต้นอะไรสวย สวยนะครับ ใบเล็กมากแต่ก็ไม่ได้ด่าง นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลุงพลว่าเดี๋ยวลุงพลจะพาไปดูบัว บัวสันโดษหรือว่าว่านแผ่นดินเย็นนะครับ มีสองมีสองสีตรงนู้นนะครับ พวกตระกูลข้อสั้นโอเคนะครับ ตอนนี้ลุงพลก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงพลให้ดูนะครับ <coughs> นี่ไงครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ใช่ บัวสันโดษเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใช่บัวสันโดษเหมือนกันหรือว่า ว่านแผ่นดินเย็นนะครับ ไอ้ตัวนี้ ด้านหลังก็จะเป็นยังไงเขียวอม ม่วงว่ายังไงครับแต่สีเหมือนว่าเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นแบบกำมะหยี่ ใต้ท้องใบ ก็เป็นสีม่วงเห็นไหมครับเป็นสีม่วง แต่ข้อก็สั้นนะครับตัวนี้ เขาจะเป็นเง่าเป็นเง่าเหมือนกันและขยายพันธุ์ก็เหมือนกันกับตัวก้านยาวเมื่อกี้นะครับตัวนี้ก็เลยไอ้ตัวนี้ก้านสั้นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่าที่ว่าก้านสั้นเหมือนกัน นี่ครับ นี่ก็ใช่ แต่นี้หลังใบเขาเห็นไหมครับ หน้าใบหน้าใบว่าหลังใบไม่รู้เลยเนาะ ก็จะมีลาย เห็นไหมครับ ไอตัวนี้ก็จะไม่มีลายนะครับ ดูกันให้ชัดๆเลยนะครับ ไอตัวนี้เขาจะไม่มีลายเห็นไหมครับเป็นสีเดียวเป็นสี อะไรเขาเรียกกรมท่าหรือว่ายังไงนั่นแหละนะลุงพลก็ มันก็ <laughs> พูดไม่ถูกนะพูดไม่ถูกมันออกเขียวเขียวม่วงม่วงนะครับเขียวเขียวม่วงม่วง แล้วก็ตัวนี้ออกเขียวด้านหลังนี้เขียวม่วงแล้วก็เขียวเข้ม ก็จะเป็นลายเห็นไหมครับใต้ท้องใบเขา เห็นไหมครับ ก็จะมีลายเหมือนกันม่วงเขียวม่วงเขียวแต่ตัวนี้เขาไม่มีม่วงเขียวนะครับให้เขาไม่มีเขียวก็มีม่วงอย่างเดียวหมดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหมือนตัวนี้เขามีลาย ลายสวยนะครับตัวนี้เสียดายที่ข้อเขาสั้นถ้าข้อยาวนี่สวยมากเลยนะครับก้านใบเขาจะสั้นด้านหลัง ใต้ท้องใบใต้ท้องใบเห็นไหมครับก็จะมีลายสีเขียวสีม่วงอยู่ สวยมากเลยนะครับ สวยมากเลย ว่ามันหายากอยู่นะครับ ไอตัวข้อสั้นนี่มันจะหายากนะแถวบ้านลุงพรนี่เขาจะไม่ค่อยมีกัน ก็มีที่พรเจอเจออยู่ในสวนนี้แหละ นะครับมีอยู่ในสวนนี้ พอมีหาได้อยู่ไอตัวนี้นะครับไอตัวนี้ก็มีมีไม่เยอะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็พอมีอยู่เหมือนกันลุงพลก็เลี้ยงอยู่เหมือนกันที่บ้านนะครับตัวนี้ลุงพลก็เลี้ยงอยู่ตัวนี้ลุงพลก็เลี้ยงอยู่ ก็ใส่สวยนะครับไอตัวนี้ตัวนี้ไอตัวไอตัวนี้ ใส่กระถางหนึ่งสามต้น นะครับใส่กระถางสามต้นใส่ที่มุม มุมนี้ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็สวยดีนะครับแต่ตัวนี้ก็เหมือนกัน กระถางละสามต้นก็สวยดีนะครับ เห็นไหมครับพอหาได้อยู่นะครับสวยมากเลยครับเห็นไหมครับ สีเขาสวยมาก สีเขาสวยมากเลยเห็นไหมครับมีเขียวม่วง ด้านหลังก็เขียวม่วงนะครับ เขาจะเป็นขนเป็นขนนะครับเขาจะเป็นขนขนอยู่ มันดูมันดูไม่ค่อยชัดนะกล้องลุงพรดูไม่ค่อยชัด นะครับ เขาจะเป็นขนขนอยู่นะครับ อันนี้เห็นนะครับลุงพร จะดึงให้ดูสักต้นหนึ่งเนาะ คนจะให้ดึงดูต้นหนึ่งไม่รู้ว่าจะติดเง่ามาไหม เง่าก็อยู่ใต้ดินนะครับ แต่น่าจะลึกอยู่ ติดมาไหมอ่าติดมาแล้วครับเง่าเขาเห็นไหมครับ อันนี้คือเง่าของเขาก็เหมือนกับบัวสันโดษนู้น ไอ้ก้านยาวก็เหมือนกันครับ แล้วต่อไป เขาจะมีเง่าก็จะมีไหลออกมาสองข้างเลยเห็นไหมครับ นี่ตัวนี้คือเป็นไหลเป็นไหลของเขา เห็นไหมครับ เขาจะแตกออกมา แล้วเขาก็ไปผุด เป็นหน่อขึ้นมานะครับก็ให้ลูกขึ้นมาอีก นะครับเห็นไหมครับข้อเปรียบเทียบ ใบลายกับใบไม่ลายนะครับ อันไหนสวยกว่า ก็สวยพอๆกันนะหลวงพ่อว่านะแต่นี่มันสวยที่ว่ามันมีลายนั่นแหละ นะครับมันสวยที่ว่ามันมีลายใบเขาจะลาย แต่ตัวนี้เขาไม่มีลาย แต่ตัวนี้สีเขาจะแววนะครับสีเขาจะแววกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้สีจะไม่แววนะครับตัวนี้สีจะแววกว่าเวลาเวลาเราจับเหมือนกับว่ามันเป็นแบบกำมะหยี่ นะครับมันมันจะมีลายมันจะมีแววขึ้นมา มีเยอะนะครับไอตัวนี้พอหาได้พอหาได้อยู่ นะครับแต่ว่าไอตัวลาย ไอตัวลายสวนอื่นมี แต่ตัวดำนี้ไอตัวสีม่วงนี้ สวนอื่นลุงพลยังไม่เคยเจอนะครับลุงพลยังไม่เคยเจอเจออยู่แต่สวนนี้แหละก็เจออยู่ตรงเฉพาะตรงนี้เหมือนกัน เจออยู่เฉพาะตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ลุงพล จะหาด่างมัน ไม่เคยเจอนะแต่ว่าปกติลุงพลจะไม่ค่อยได้หาหรอก พอเห็นเห็นแล้วก็ไปเห็นเห็นแล้วก็ไป เพื่อจะด่างหรือว่าไอ้ตัวนี้มันตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้มันมาด่างไม่น่าจะใช่ นะครับไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ นะครับ มัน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 สายพันธุ์เดียวกันอะไรเขาเรียก ตระกูลเดียวกัน แต่คนละสายพันธุ์ไง พูดยากพูดยาก หรือว่าสายพันธุ์เดียวกันคนละตระกูลไม่จริงๆแล้วตระกูลเดียวกันนั่นแหละ นะ แต่ว่ามันคนละสายพันธุ์นะครับ คนละสายพันธุ์ โอ้ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ มันมีอยู่ตรงนู้นนิดนึงแล้วก็ด้านบนนู้นอีกนิดนึง ด้านบนนู้น ตรงนี้มีไหมเดี๋ยวขึ้นไปดู ขึ้นไปดู รู้สึกว่าไม่รู้ตรงไหนลุงพลจำไม่ได้เลยตรงนี้หรือว่าด้านบนนู้นก็มีเยอะอยู่ ประมาณสี่ห้าสิบต้นได้ที่พรเจอ ตรงนี้ไม่มีนะ ไม่มี สวยว่าอยู่ด้านบนนู้นอีก ไม่ต้องดูเนาะดูแล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ดูดูแล้วมันก็เหมือนกัน หลังดำเหมือนกันแต่ว่าหลังลายไม่มีนะครับบนนี้หลังลายมีแต่เฉพาะตรงนี้ มีหลังดำ โอ้ยพลยังทำงานไม่เสร็จเลย ยังไม่ได้ครึ่งเลย สามสวน อันนี้สวนสวนหนึ่งก็ยังไม่เสร็จ เก้าโมงแล้ว เก้าโมงแล้วลุงพลว่า เที่ยงอีกแหละ ที่ลุงพลว่ามันสวยดีนะ แต่ว่าลุงพลชอบหลังลายหลังลายลุงพลว่ามันสวยมากกว่า ถึงจะไม่เวลแต่ว่ามันมีลายให้ดู นะครับมีลายให้ดู สวยนะลุงพลว่า ถ้าว่าใครอยากได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวลุงพลจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิป เห็นไหมครับ เสียดายที่ว่าเขาข้อสั้น ถ้าข้อยาวนี่ก็จะสวยมากเลย นะครับ บัวสันโดษ เห็นไหมครับ บัวสันโดษนะครับ หรือว่าว่านแผ่นดินเย็นนะครับ แถวอื่นลุงพลมีไหมลุงพลก็ไม่แน่ใจนะ แถวแถวภาคอีสานน่าจะมี แต่ว่าเขาว่าเป็นสมุนไพรด้วยนะเป็นสมุนไพรด้วยตัวนี้เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ เป็นสมุนไพรด้วย กินยังไงอ่ะ ใช้เง่ากินเวลาเวลาไม่สบายนะครับเวลาไม่สบายตัวร้อนอะไรนี่ เห็นเขาบอกว่ากินเง่าได้แล้วก็อยู่ในสายเหนียวสายเหนียวยังไงลุงพลก็ไม่เข้าใจนะครับ ลุงพลก็ไม่เข้าใจ อันนี้ว่านแผ่นดินอันนี้ว่านพญาเย็นนะครับ อันนี้คือว่านพญาเย็นก็เป็นไม้มงคลเหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้แผ่นดินเย็นตัวนี้พญาเย็นนะครับคนละตัวกันแต่ว่าเรียกชื่อนี้คล้ายๆกัน อันนี้ก็พญาเย็น ลุงพลก็ปลูกอยู่ตัวนี้ก็บอกให้โชคให้ลาภด้วยนะครับเป็นไม้มงคลให้โชคให้ลาภพรปลูกที่บ้านสามกระถาง ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยให้ดอกให้ลูกแล้วด้วย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวพอทำงานเสร็จเดี๋ยวพลจะให้ดูต้นไม้ที่พลเจอไว้เมื่อคืนนะครับสี่ต้นด้วยบอลเก็บเอาไว้สี่ต้น รวมทั้งจงอางอีกต้นหนึ่งจงอาง ก็ด่างยังไงไม่รู้ด่างซีกหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันจะเป็นมิ้นท์หรือว่าเป็นอะไร พอดียอดก็ยังอ่อนอยู่พลเก็บมาเมื่อคืนเหมือนกัน นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ ไม่ได้ที่บ้านนะครับที่สนาม ในสวนยางนี่แหละนะครับ เดี๋ยวพลจะพาไปดูมนทำงานให้เสร็จก่อนมีอีกไม่เยอะแล้วไม่เยอะแล้วครึ่งหนึ่งนี่ลุงพลได้ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ว่าจะเดินกลับ พอดีหันมาเจอ ไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือไม้มงคลนะครับหรือว่ากล้วยไม้ดินเขาเรียกว่ากล้วยไม้ดินก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เมตตามหานิยมนะครับเป็นไม้มงคลนะครับเมตตามหานิยม ในด้าน เสน่ห์นะครับ โชคลาภ นะครับ ไอ้ตัวนี้ คือ ว่านจูงนาง นะครับว่านจูงนาง ไอ้ตัวนี้เป็นทั้งไม้มงคล นะครับ เป็นทั้งสมุนไพรก็ได้นะครับ หรือว่าไม้ประดับสวยงามก็ได้ นะครับหรือว่าเมตตามหานิยมในด้าน มหาเสน่ห์ก็ได้ นะครับ อันนี้ ที่เขาเรียกว่าว่านจูงนาง นะครับ เราสังเกตกันง่ายๆเลยนะครับก็จะมีเง่าอยู่ใต้ดินนะครับ เขาจะมีเง่าอยู่ใต้ดิน หนึ่งปีเขาจะมีแค่หนึ่งเง่า นะครับหนึ่งหัวนะพูดง่ายๆว่าหนึ่งหัวหนึ่งปีนะครับเห็นไหมครับ อันนี้หัวหัวหัวตอนแรกเขา นะครับหัวนี้หนึ่งปี นี่หัวที่สองสองปีอันนี้มาเง่าที่สามนะครับ เง่าที่สามอันนี้ก็ยังไม่เป็นเง่ายังไม่เป็นหัวนะครับอันนี้ก็อยู่มาได้สองปี เดี๋ยวไอ้ต้นนี้ เขาอยู่ไปว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาจะแก่ตัวลงนะครับเขาแก่ตัวลงเขายุบนะครับเขายุบ ก็จะมีหัวแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็รอไปอีกหนึ่งปีเดี๋ยวเขาก็จะให้หน่อขึ้นมาแบบนี้อีก นะครับพอให้หัวหัวตัวนี้ยุบเป็นหัวแล้วนะครับแต่เขาก็จะให้หน่อขึ้นมา ก็ขึ้นมาเป็นเป็นดอกเป็นต้นแบบนี้นะครับขึ้นมาเป็นต้นก่อนแล้วก็จะมีดอกขึ้นมานะครับเอาเง่าตัวนี้นะครับถ้าเกิดในกรณีที่ว่าไม่สบายนะครับขั้นเนื้อขั้นตัวตัวร้อน เอาหัวนี้กินได้เลยนะครับลุงพลก็เคยกินอยู่ลุงพลเคยเอาไปดองเหล้าด้วยซ้ำไปนะครับลุงพลเลยทำยาดองด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เขาเรียกว่าบางคนก็เรียกว่ากล้วยไม้ดินหรือว่านจูงนางที่ว่าจูงนางก็นี่ไงครับ หัว นี่ก็หัวก็จะเรียงมาเป็นแถว ก็จูงไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จะจูงไปเรื่อยๆมันอยู่คล้ายๆกับว่าหัวว่านตะขาบนะครับ แต่ว่าตัวนี้หัวต้าสมบูรณ์นี่เง่าก็จะใหญ่ด้วยครับใหญ่ๆมากเลยตัวนี้ใหญ่มาก นะครับใหญ่มาก เมตตามหานิยมในด้านมหาเสน่ห์ก็คือ นี่ครับดอก ดอกของเขานะครับ ดอกของเขา สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับ ในด้านมหาเสน่ห์ เขาบอกว่าให้เอาไปแช่น้ำมันจันทร์ นะครับเอาดอกนี้ไปตากให้แห้งนะครับเก็บเอาดอกนี้ไปตากให้แห้ง แล้วก็เอาไปแช่กับน้ำมันจันทร์ แล้วก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะครับเราก็เอาน้ำมันจันทร์ที่แช่ดอก ว่านจุงนางนี้มาทาที่ริมฝีปาก นะครับ แล้วเราจะไปพูดผู้หญิงก็ได้ หรือจะไปพูดกับผู้ชายก็ได้ เขาจะหลงไหลในคำพูดของเราตามเราไปได้ง่ายๆ นะครับหรือจะพูดให้ฟังก็ได้ มีแต่คนนับถือนะครับมีแต่คนเชื่อเราพูดอะไรออกไปมีแต่คนเชื่อ นะครับอันนี้คือในด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ สำหรับในโชคลาภ ถ้าเราเลี้ยงต้นอ้วนสมบูรณ์มีดอก เราก็กำลังจะได้ลาภเพราะลุงพลก็เคยได้แล้วนะ ลุงพลปลูกต้นนี้ต้นเขาใหญ่มากที่บ้านนะครับ ลุงพลใส่ในกระถางหนึ่งหลายต้นอยู่ เขาก็ให้หน่อขึ้นมาให้หน่อขึ้นมาเยอะตอนนี้ก็มีประมาณหกเจ็ดต้นนั่นแหละเขาก็ให้ดอกมาต้นเขาใหญ่มากอ้วน ผมก็ได้ลาภนะครับถูกหวยอยู่ถูกหวยอยู่บ่อยนะครับ นะครับโอเคนะครับ ทีนี้ ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักเข้ามาดู นะครับเดี๋ยวลุงพลจะห้อยเบอร์โทรไว้ให้เอาอย่างนี้ดีกว่า เอากันง่ายๆเลย นี่หัว ลุงพลจะให้ไปให้ฟรีเลยดีกว่า พูดง่ายๆนะครับลุงพลให้กันไปฟรีๆเลย ให้ไปฟรีๆคนละสองต้น นะครับ คนละสองต้น ให้ทั้งหัว ก็ต้นนี้ ถ้าไม่มีดอกก็เดี๋ยวก็ไปออกดอกเองนะครับ ลุงพลขอค่าส่งแค่คนละห้าสิบบาทพอลุงพลให้ไปสองต้นฟรีๆเลยจริงๆแล้วลุงพลขายอยู่ต้นละหนึ่งร้อยบาทที่ว่าลุงพลส่งให้ลูกค้าอยู่เมื่อก่อนนะครับตอนที่เมื่อปีที่แล้วเพราะว่าปีนี้เขายุบตัวไปแล้วก็เขาก็หาไม่เจอนะครับอันนี้เขาเพิ่งขึ้นมาก็ได้เห็นอีกแล้ว เพราะว่าเขาปลูกขึ้นมาเขาก็เห็นแต่ถ้าเราไปเลี้ยงนี่เขาจะขึ้นอยู่ตลอดนะครับเขาจะไม่ยุบนะครับที่ลุงพลเลี้ยงอยู่ที่บ้านนี่ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเลยจะเป็นต้นอยู่ตลอดแล้วก็มีดอกปีนึงไม่รู้กี่ครั้งอยู่ลุงพลเลี้ยงนะครับ ถ้าเราเลี้ยงนี่มันมันจะง่ายกว่ามันมันมันก็จะมีให้ดูตลอด นะครับ ตกลงนะครับเดี๋ยวลุงพรว่าให้ลุงพรจะขุดให้ไป สองต้นขอค่าส่งแค่ห้าสิบบาทพอ จริงๆแล้วค่าส่งมันต้นละห้าสิบบาทมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวนี้ค่าส่งมันแพงแต่อันนี้ลุงพรให้ไปเลยแต่ลุงพลขอค่าส่งอย่าให้ลุงพลขาดทุนเยอะถ้าใครอยากได้นะครับทักเข้ามาเลยจะเอาคนละกี่ต้นก็ได้นะครับ สองต้น หนึ่งร้อยบาทไอ้ห้าสิบบาทถ้าเอาสี่ต้นก็ลุงพลขอหนึ่งร้อยบาทสี่ต้นขอค่าส่งนะครับค่าส่งแพงมากเลยช่วงนี้นะครับผมจะแจกให้เป็นฟรีๆไปนี่ แต่ถ้าค่าส่งมันช่วยลุงพลหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ตังหายากน้ำมันรถก็แพงเวลาออกไปส่งแล้วค่าส่งก็แพงวันก่อนลุงพลส่งกล่องหนึ่ง ส่งให้ลูกค้านะครับ กล่องนั้นลุงพรจำได้ว่าประมาณร้อยกว่าบาท แต่เที่ยวนี้ลุงพรส่งไปไม่กี่วัน สี่ร้อยกว่าบาทขึ้นขึ้นเกินครึ่งเลยค่าส่ง โอ้น้ำหนักก็ประมาณเดิมประมาณเดียวกันนะครับ ลังก็เท่ากันแต่ว่าราคานี่ต่างกันมากจากร้อยประมาณร้อยหกสิบนั่นแหละขึ้นสี่ร้อยกว่า หนักเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวลุงพลว่า คนละห้าสิบบาทก็พอเอาให้คนละสองต้น ถ้าต้นที่มีดอกก็ดวงดีไปถ้าไม่มีดอกก็ไม่กี่วันเขาก็ให้ดอก นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกลับไปที่นำที่กระท่อมนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะพาไปดู ไม้ด่างที่ลุงพลเจอไว้เมื่อคืนโอเคครับผม ตอนนี้ลุงพลก็ได้กลับมาถึงกระท่อมแล้วนะครับ นี่ที่ว่าลุงพลใช้ดูนะครับ อันนี้หนึ่งต้น นี่หนึ่งต้นนะครับก็อันนี้อีกหนึ่งต้น นะครับแล้วก็ไหนอ่ะ อันนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ โอ้นี่นี่นี่ครับเริ่มเริ่มเฉาแล้วอันนี้มาสดๆเลยนะครับ มาสดๆเลยนะครับเพิ่งได้มานะครับ อันนี้คือต้น อ่าเขาเรียกอะไรต้นเข็มป่านะครับต้นเข็มป่าดอกสีม่วงนะตัวนี้ดอกสีม่วงด่างนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่แต่นี้ลุงพลไม่รู้จักชื่อนะครับ ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ ก็ตัวนี้โครงเคลงโครงเคลงนกเผือก นะครับตัวนี้คือโครงเคลงนกเผือก ไอตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้คือเหรงนะครับ ต้นเหรงที่ว่าเขาเอาใบทำหลังคา นะครับ เขาด่างด่างนะครับด่างด่าง ที่เสียดายที่ว่าใบแรกเขาไม่ได้ด่างนะครับเขามาด่างใบที่สอง บนขุดมาเมื่อคืนนะครับ นี่มาสดๆเลยเดี๋ยวจะเอากลับไปลงกระถางนะครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อ ตัวนี้ยังไม่ขายนะครับจะจะลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ เผื่อว่าจะเลี้ยงให้เป็นไม้แคระได้นะครับเลี้ยงให้เป็นไม้แคระอาจจะ เป็นเลขเจ็ดหลักได้นะครับไอ้ตัวนี้ตัวนี้เพราะว่ามันหายากมากเลยครับมันเหมือนกับมะพร้าวแหละนะครับ จะทำเป็นไม้แคระเหมือนมะพร้าวเลยแต่ใบเขาจะสวยมากสวยกว่าใบมะพร้าวนะครับตัวนี้ ควรขอกักเอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ผมว่าจบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามลุงพรด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับส่งชื่อคลิปมาครับเผื่อพรุ่งวันไหนลุงพรแจกต้นไม้กันอีกนะครับ โอเคครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม